หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกะคเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันให้ทานนั่งให้ถูกส่วนแล้วมันจะไม่ค่อยจะเมื่อยขยับให้ดีดีของไขรของมันปรับให้ดีแล้วก็เริ่มต้นอย่างง่ายๆหลับ ตาเบาเบาพอสบายสบายพอสบายสบายก็ให้สังเกตดูเราใช้เวลาสักหนึ่งนาทีสังเกตทั้งท่านั่งทั้งการหลับตาการวางมือของเรานะที่ซอนกัน มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรามันมันเกร็งมันตึงบ้างไหมเนี่ยสังเกตสักนาทีาเนี่เพราะทุกส่วนของร่างกายต้องผ่อนคลายจึงจะถูกหลักวิชาต้ตองผ่อนคลายใจก็ต้อง สบายเบิกบานคาว่าสบายในที่นี้อาจจะยังไม่ถึงกับมีความสุขที่เกิดจากสมาธิแต่รู้สึกว่ามันผ่อนคลายไม่สุขแะก็ไม่ทุกข์สังเกตสำหรับผู้ที่ ทำมาทั้งนานก็นดีเนี่ยมันยังไม่ได้ผลสักทีแล้วเพิ่งจะมาใหม่ก็จะได้ฝึกกันไปพร้อมๆมันมาปรับลงแก้ไขวิธีการตรงเนี้ยเรายอมที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้งเพราะว่าจะทำถูกวิธีแล้วมันง่ายสมาธิไม่ใช่ยากเกินไปนมัน แต่ในระดับที่ทุกคนสามารถทำได้ยกเว้นคนมีความผิดปกติทางด้านจิตใจนั่นแหละคนป่วยไม่มีแขนม,มีขานอนป่วยยังทำได้แต่เรามีทุกอย่างพร้อมแต่เราทำไม่ได้แปลว่า เราคงยังทำไม่ถูกวิธีการไม่ถูกหลักวิชาเราต้องย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่ตรงนี้อย่างง่ายๆยอมกลับมาสู่จุดเริ่มต้นเหมือนเรามาเริ่มต้นการฝึกใจให้หยุดนิ่งเคยใจเป็นสมาธิใหม่ๆและยอมตรงนี้ ัพญาทุกส่วนต้องผ่อนคลายทันนี้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการน,นั้นะไม่ว่าจะเป็นความสุขที่แท้จริงแสงสว่างภายในดวงธรรมกายในกายรวมถึงพระธรรมกายหรือพระตนตรมีอยู่ในตัวงเราหมด หนทางที่จะไปสู่อายตนานิพานป์ประการหลุดพ้นจากกิเลสสวะดับทุกข์ได้นั้นก็อยู่ในกลางตัวเรานี่เราได้เรียนรู้กันมายาวนานกันแล้วแต่ทำไมเราจึงยังทำไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ตรงนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาศึกษาดูว่าเราได้ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจเนี่ยปลบท้วนไว้หรือว่าสักจะว่านั่งๆไม่อย่างนั้นเองเมื่อหลวงพ่อบอกว่าให้ผ่อนคลายให้หลับตาเบาๆแต่เราหลับตาปีเลยปิดสนิทไปบีบเปลือกตา กดลูกนิตาลงไปเพื่อจะมองดูในท้องแล้วจะเคลนภาพขึ้นมาเพื่อจะให้มันชัดเหมือนเรามลืมตามองดูภาพภายนอกพอเราอยากจะให้ชัดเราก็ต้องหยียีตาเราติดนิสัยตรงเนี้ยเราคงเข้าใจว่าเอาวิธีการอย่างเนี้ยมาใช้ในการหาครณลัตนะตรัยในตัว คงจะได้เหมือนกันมั้งเพราะเราคิดเอาเองอย่างนี้แหละจ้าเราจึงเลื่อนการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะไปเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปีเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมาปรับวิธีการให้ถูกต้องนะลูกนะมาปรับกันใหม่วันเวลามันผ่านไปนะ อายุเราเพิ่มขึ้นแต่ความสดชื่นอร่างกายเรามันลดลงความแข็งแรงของร่างกายมันก็ลดลงเรามีเวลาเหลือกันอีกไม่มากแล้วมาปรับวิธีการกันจะเริ่มต้นแบบนักเรียนอนุบาลน,นี่แหละเรายอมตอนเป็นนักเรียนอนุบาลที่แท้จริงเหมือนนักเรียนอนุบาลที่อยู่ทางโลก รูบาอาจารย์แนะนําให้ทำอะไรเราก็ทำกันไปอย่างนั้นด้วยใจที่อินโนเซนต์นี่ก็เช่นเดียวกันเรามายอมตรงนี้กนะันสักนิหนึ่งมาปรับการนั่งปรับการวางมือปรับการวางเปลือกตาปรับการวางใจ ใจที่เหมาะสมที่จะเข้าถึงธรรมนั้นนะ่จะต้องไม่ผูกพันกับสิ่งใดๆทั้งสิ้นในคนสัตว์สิ่งของหมนันต้องไม่ผูกพันที่เราได้ยินได้ฟังเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่งเราฟังอันจนชินแต่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงที่ท่านสอนไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นให้ปลดให้ปล่อยให้วาง เราไปผูกพันไปนึกถึงในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายเป็นอย่างนี้ทุกสิ่งยแม้แต่โลกใบนี้ไปผูกพันไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นมายาวนานตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งบัดนี้ มันก็ไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์มีความสุขที่แท้จริงดังนั้นท่านถึงได้สอนให้ปลดให้ปล่อยให้วางในคนในสัตว์จริงของโลกใบนี้ยังถึงการจะต้องเสื่อมสลายได้กลับคินาาแต่เราก็ไดีิิได้ฟังกมาเยอะแม้ร่างกายของเรานี้ก็ จะต้องไปสู่จุดสลายสักวันหนึ่งดังนั้นท่านถึงสอนให้ปลดไห้ปล่อยให้วางวางแม้กระทั่งความคิดว่าเราจะต้องเอาให้ได้อย่างจริงจังและคาดหวังว่าวันนี้เราจะนั่งดีๆของเมื่อวานดีกว่าทุกๆวันความคิดชนิดนี้แม้เป็นกุศลธรรมก็ไม่ควรคิดอีกเหมือนกัน ก็แปลว่าเราเข้าไต้องไปคิดเรื่องอะไรนะไม่ว่าจะบกวกหรือลบให้หยุดตรงกลางๆางแต่แม้เราหยุดตรงกลางกลางเนี่ยแต่ความคิดมันก็ผ่านมาได้ใจตลอดเวลาเราก็ต้องใช้สองคำวิอช่างมันเราต้องยอมรับว่าในชีวิตประจำวนันทุกๆวันที่ผ่านมา เราเก็บประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นภาพมันก็สั่งสมอยู่ในใจถึงครลาที่มันจะคลี่คลายมันก็จะฉายมาเราเห็นเป็นภาพถ้าหากว่าเราไปผูกพันกับมันมันก็ฟุ้งซ่านถ้าไปต่อต้านไ้ให้มันคิดมันก็อึดอัดมันก็ทะลนทุลายเพราะฉะนั้นให้ทำตัวเหมือนท่อน้ำต่อน้ำ ไปอยู่เฉยๆปล่อยให้หน้ำมันผ่านไปทอดทานนห้งใจกับเองอน,นแล้วก็ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นมันผ่านไปโดยเราไม่ทงไปคิดต่อเฉยๆทำเฉยๆกับมันนิ่งๆเราได้รับคำแนะนำว่าให้นึกถึงบริกรรมนิมิตเพชรเม็ดหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็นึกไป กับเราครองใจเดสัมมาระหังก็ทำไปถึงจุดจุดหนึ่งเราไม่อยากจะภาวนาก็ไม่ต้องภาวนาไม่อยากจะนึกถึงภาพอะไรก็ไม่ต้องไปนึกหรือนึกแล้วมันชัดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนยังไป่จาก็ต้องทำอย่างง่ายๆอย่างนี้แหละแต่เรามักจะฟังผ่านๆกันไปเอาฟังผ่านเขา้า ชีวิตเราก็ทุกทรมาณเหมือนนั่งฟรีกันไปทุกครั้งเมื่อยฟรีนั่งฟรีได้แต่ขันติบารมีเพราะฉะนั้นมันหมดเวลาที่เราจะต้องสูญเสียไปกับอย่างนั้นแล้วเรามาปรับวิธีการใหม่เนี่ยซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรใหม่บอกไปทุกครั้งที่เจอกันนั่งให้นิ่งนิ่งนุง่มนุ่มสบายสบาย ไม่จไป็ควานหาอะไรในที่มืดใจนิ่งนิ่งเฉยเให้ใจเนี่ยอยู่กับตัวมันแปลกถ้าใ,ใจเนี่ยมาอยู่ภายในตัวของเรากายมันจะเบามันจะโล่งมันจะโปร่งมันจะเบาสบายถ,าถ้าใจไปนึกถึงสิ่งข้างนอกไาจะนึกถึงนกสิบินไปในอากาศ ตัวมันก็ไม่เบาเหมือนนกจะนึกเหมือนสำลีปุ่ยนุ่นจะโดนแรงลมพัดแล้วมันล่องลอยไปบนท้องฟ้าเนาาีายคศกายมันก็ไม่เบาจะนึกถึงเมฆที่เลื่อนลอยไปบนท้องฟ้ามันก็ยังไม่เบาอยู่ดีนี่มันแปลกนะลูกนะไปนึก,กเรื่องทางนอกเนี่ย ยากที่จะทำให้กายเบาเลกายก็ใจเบามันยากมากาเรื่องบินบินได้บนท้องฟ้าไปนึกยังไงกับมันก็ไม่เบาที่ที่จะให้ใจเบาเบามันต้องเอาใจเราเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวให้ไปอยู่ในตัวของเราตั้งแต่ปากจงจมูก หัวตากลางกัคริสะพิดดานปากช่องปากอาหารสำลักกลางท้องระดับสะดือหรือเนื้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือดีที่สุดคืออยู่ในกลางทองนะนิ่งๆและอยู่ระดับนั้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะถูกส่วนของมันไปเอง เวลาถูกสวดนี่มันก็จะมีปรากฏการณ์กับดีล่างกายตัวมันจะโล่งโปร่งเบาสบายแม้ยังไม่เห็นอะไรก็เป็นรางวัลสำหรับการนั่งในแต่ละครั้งแล้วเราก็จะมีความรู้สึกพึงพอใจอเออแม้ยังไม่เห็นอะไรก็รู้สึกเออนั่งแล้วดีมีรางวัล โล่งโปร่งเบาสบายแต่เดิมในะความรู้สึกของเราต้องฝืนต้องพยายามที่จะนั่งสมาธิเพราะตั้งใจไว้แล้วบ้างรับปรากกับพระอาจารย์ไว้บ้างอะไร,รนะต่างๆแล้วนั่จะพอเราทำถูกวิธีการเราได้ผลคือโล่งตัวโล่งโปร่งเบาสบายความสมัคร จหรืออยากจะนั่งมันจะเกิดขึ้นมาเองมันจะมีความพึงพอใจว่าโอ้ดีจังแล้วไม่คำนึงถึงเรื่องการเห็นแล้วล่ะพอถึงตรงน,นั้นแล้วอยากจะนั่งนุ่มๆเบาๆไปนานๆอยากจะนั่งนุ่มเบาๆไปนานๆก็ให้เราพึงพอใจในระดับนี้ไปก่อนแม้ไม่มีภาพอะไร ให้เราเห็นแม่ไม่มีปรากฏการอะไรใหม่ๆใ,ให้เราดูแม้ได้ยินเพื่อนนักเรียนเขามีผลกรารปฏิบัติก้าหล้วว่นนี้เราก็ยังรักษาความสงบของใจได้ไม่เล่าร้อนนะยังสงบได้อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา แล้วก็ฝึกให้ชํำนานให้ไปสู่จุดนี้บ่อยๆนิ่งนุ่มนานนิ่งนุ่มนานขึ้นจนกระทั่งมันนิ่งแน่นแน่นในที่นี้ไม่ได้แปลว,ว่าอึดอัดแปลว,ว่ามันนิ่งติดแน่นในตัวในกลางกายมากเข้าและกายจะรู้สึกขยาย มันไม่เป็นของหยาบแล้วมันเหมือนเป็นของละเอียดคล้ายๆเปลี่ยนจากของแข็งมาเป็นแก๊สแล้วเป็นของเหลวเป็นแก๊สไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนสภาวะโดยการนำใจมาหยุดนิ่งๆอย่างนี้จากหยาก,ก็ไปสู่ความละเอียดไปเรื่อยๆเหมือนวัตถุจากของแข็งมาเป็นของเหลว จ้าของเหลวว่าเป็นไอเป็นแก๊สอย่างไง้แล้วเราก็ฝึกไปเรื่อยๆนั่งนอนยืนเดินฝึกกันไปฝึกกันไปเรื่อยๆมันก็มาถึงตรงนี้ได้เร็วขึ้นแล้ะขนานขึ้นจนกระทั่งถึงระดับที่เราเริ่มสัมผัสกระแสะแห่งความสุขภายในที่แตกต่างจาก ความเข้าใจว่าเป็นความสุขในภายนอกเห็นความแตกต่างในอย่างชัดเจนทีเดียวกระแสความสุขนี้ก็จะยิ่งช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากนั่งไปอย่างนี้นานมาโดยไม่อิ่มไม่เบื่อเลยนะเมื่อความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นคือไม่อิ่มไม่เบือเ่อต่อการนั่งมันเป็นสัญญาณแล้วแหละ พอไม่ใช่เราจะเข้าถึงแสงสว่างภายในจิตจะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นความสว่างจะเกิดขึ้นเป็นแสงสว่างภายในที่นุ่มเนียนตาทีเดียวละมุนใจและจะทำให้เราเห็นภาพภายในขึ้นป๊อบป,ป๊อปแบ,บแบบนั้เกิดขึ้น เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายอย่างนั้นแหละซึ่งเราก็ต้องอย่าไปคิดอะไรมากมาให้เห็นแล้วก็ดูไปหายก็ช่างวันจะต้องทำความเข้าใจและจำทุกต้กอยคำนะลูกนะมันจะได้ไม่ช้านะ่ะมีมาให้เห็นตอนแสงสว่างกับกึน้นแว๊บหนึ่ง แล้วก็เฉยเฉยแวบมาแล้วก็แวบไปเฉยเฉยจะมาข้างหน้าข้างๆ้าข้างหลังข้างไหนก็ช่างเถอแเรานิ่งอยู่ตรงกลางท้องเราที่เดียวไม่ต้องไปชำเลืองดูหรือหวงแหนภาพนั้นยิ่งหวงแหนก็ยิ่งหนีหายไปเลย ใจเราจะต้องอยู่ที่เดียวที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในกลางท้องเฉยๆมันก็บแวบ,บไปแวบ,บมาแวบบมาให้เห็นเรนานขึ้นนานขึ้นไปเรื่อยเยเรามีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางเพิ่มขึ้นไม่ช้าเราก็ จะควบคุมมันได้เหมือนเราเป็นสารถีชั้นดีที่ควบคุมการขับรถใส่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแปลงหน้าข้างหลังรือห,หยุดนิ่งได้จะควบคุมเหมือนควบคุมม้มมาพยศเหมือนสัตว์เลี้ยงได้แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆใจติดนิ่งเดี๋ยวก็มีประสบะการณ์ภายในใหม่ๆมาให้เราดู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากตอนช่วงแรกแรกดังนั้นเรายอมตนว่าเราเป็นนักเรียนอนุบาลทุกทุกวันให้เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆละเอียดลุ่มกขึ้นไปตามำลำดับจะรร้เห็นเราไปตามความเป็นจริงคือสิ่งที่มีจริงอยู่แล้วเราก็จะได้เข้าถึงจะได้เข้าถึง ภายในนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงตัวเพราะฉะนั้นในตอนช่วงนี้เนะเราทดลองบทเรียนที่หลวงพ่อได้ทบทวนที่บอกกันไปทุกๆวันอาทิตย์เรามาทบทวนแลนะลองทำดูทำดูอย่างสบายๆด้วยใจที่เบิกบา ให้ใจใสๆอย่างนี้จะได้เป็นทางมาแห่งความบริสุทธิ์ของเราความสุขแล้วก็ธรรมาจากรออักรขุรยานัศสนะที่จะเกิดขึ้นตอนนี้เรากันนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมานะ แลบพบทับชาบไปทวนมาจนกระทั่งถึงวันนีนะ้มารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนักปธิฐานจิตให้บุญนี้นะจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้หมดสิ้นไปและให้เป็นผังสำเร็จจิตเป็น,นพบเพบ้องหน้า ให้เราสมบูรณ์ในรูปสมบัติทรับสมบัติคุณสมบัติลาภทดัดสรรเสริญสุขมรคลทิพพานวิชาธรรมกายเกิดมาก็ระลึกชาติได้เป็นนรรมักก็ตั้งใจย่างเยาวไว้สร้างวรรมีเลือ่อยไปจนหมดอายุไขไปทุกภบทุกชาติตราบก่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เราได้เกิดในโลกงเราพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายและครอบครัวธรรมกายที่เป็นสมมติทิิสิ่งแวดล้อมจะเกิดหนุน้วยการสร้างบารมีของเราจะมีพวกพ้องบริวารหมู่ญาติไปเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์คนไยคนผ่านกันยห่างาไกลเวลามีสมบัติใหญ่ไหลามาเทมาเอาไว้สำหรับสร้างบารมี มีแล้วก็มาให้กรณีให้มีปฏิกาหกผู้เป็นเนื้อนาบุญมาลองรับบุญมารับทานที่เราได้ตั้งใจทำไว้ด้วยดีๆให้เราได้เป็นหมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจนพุทธศาสนาวิชาธรรมกายอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ให้บุญนี้ถึงแก่มูญ,ญาติ บรรทบุบรุษบุปการียาสนิทมิสหายและสมรดชนท่ละโลกไปแล้วจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามใ่บุญนี้ไปถึงขา่านเหล่านั้นที่มีทุกมากก็ให้ทุกน้อยที่มีทุกน้อยก็ให้คนทุกที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากมีสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อย แล้วก็คู่กรรมคู่เวลาที่เราเคยไปเบียเดเบียนเขาเอาไว้ในยามที่อกุศลก็สิงจิตให้ก็ะทำความบิยดด้วยกายด้วยวาจารด้วยใจแล้วก็มีวิบากกรรมติดมามีเวรมีกรรมติดกันมาเนี่ยก็ใหบุญนี้อุทิศไปให้กับท่านเหล่านั้นจะได้มีมีเวรต่อกัน บากกรรมกนหนักเป็นเบาเบาเป็นหายไม่เท่าน,นั้นที่มีทุกข์มากก่ให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์สุขน้อยก็ให้สุขมากสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วบนนี้ถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณตลาดแสงกอจักรวาลอนันตจักรวาล ในการมาพบรู้พบับรูกพบพบในกำเนิดทั้งสี่ทัณหเดชะสลาพุช,ชะสังเสริชะและโอปปติกะให้ดีมีส่วนแห่งบุญเจ่เราได้ทำเอาไว้อย่างดีแล้วมีทุกมากก็ให้ทุกน้อยมีทุกน้อยก็ให้พ้นทุกมีสุขน้อยก็ให้สุขมาก ีสุขมากแลกง่ายมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและสิ่งใดที่เป็นกุศลธรรมขอให้เราได้ทำไ้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นในทุกบุญที่เราได้ตั้งใจไว้ด้วยดีบุญทุกบุญให้เราทำได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์จะไปชักชวนผู้มีบุญคนใดามาสร้างบารมีก็ให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอนุภาพอุจจาจนะใจคนถูกอกถูกใจถูกพระไทยมนุษย์บททุกคนใครได้ยินได้ฟังทำก็ให้เกิดกุศลศรัทธามาสร้างบาร,รมีกาาับเราอากิจจานิันไปให้ดี